สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของย่าต้อย ทำได้ by pp นะคะ เพื่อนๆ มาดูสิคะว่าอะไรอยู่ในกอไผ่ มาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ ไม่ใช่อะไรอื่นไกลเลย มิ้มค่ะ ผึ้งมิ้มนะคะ ตัวเขาจะเป็นตัวเล็กมาก มาดูใกล้ๆค่ะ ทั่วๆไปแล้วเขาไม่ค่อยต่อยนะคะ ถ้าต่อยก็จะเจ็บกว่ามดนิดนึง แต่ถ้าคนแพ้ก็อาจจะถึงแก่ชีวิตได้เหมือนกันค่ะ เป็นผึ้งที่ช่วยผสมเกสรพืชโดยเฉพาะพวกมะม่วง ชมพู่ งา ทำให้พืชมีผลผลิตมากขึ้น มีอยู่ทั่วไปนะคะ จะชอบอยู่ตาม เขาเรียกว่า จะหลบซ่อนอยู่ตามสมพุ่มไม้อะค่ะ ปกปิดตัวเองอยู่ตามพุ่มไม้นะคะ ปกติแล้วในช่วงมกราถึงเมษาเนี่ยค่ะ มิ้นจะเยอะ สถานที่ที่มีแหล่งน้ำสะอาด มีผลไม้สุก มีสวนผลไม้ สามารถที่จะหาน้ำหวานได้ การเก็บรังมิ้มส่วนใหญ่ก็จะใช้ควันไฟค่ะ เพื่อให้มิ้มเมาควันและไม่สามารถที่จะต่อยคนได้ น้ำผึ้งมิ้มหรือรังผึ้งมิ้มเนี่ยนะคะ เป็นวัตถุดิบชั้นยอดในการปรุงอาหารปรุงยานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ